สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้ะ มาเด้อกินข้าวเย็นจ้ะ กินข้าวตอนเย็นจักหน่อยเด้อ หิวข้าวกันไหมจ้ะ หิวข้าวกันบ่ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้จักนิดนึงเด้อ <laughs> มาเด้อค่ะ กินข้าวเย็นจ้ะ กินข้าวยามมะแลง มีตำหน่อไม้ มีไข่ทอด ไข่เจียว แล้วก็มีแตงโม ผักส่งผักเสี้ยนมีหมด ตำละกอก็มีจ้า นี่ตำส้มสองจานเลยเนี่ย ตำละกอก็มี เอาดอกที่กินแต่ตำหน่อไม้ สวัสดีจ้า มา กินข้าวเด้อพี่น้อง ตำหน่อไม้แซ่บๆจักหน่อย ได้อะไรกินจ้ะทุกคน ได้อะไรกินน้อ มาเด้อ ขอหยิบน้ำปลาร้ามาให้จักขวดหนึ่ง ฝาสีทองกับฝาสีดำ นี่ ตำใส่น้ำปลาร้าบองแตนเด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ น่ารักแท้ อันนี้เปิดแล้วเรียบร้อย อันที่ตำเมื่อกี้เนี่ย ตำน้ำปลาร้าใส่ฝาสีทอง ตำหน่อไม้เนี่ย โคตรอร่อยเลยพี่น้อง นี่ ฉันจะบอกเลยว่าขาดไม่ได้ แกต้องมีติดบ้านไว้เด้อ เห็นไหม มองเห็นไหมจ๊ะ อ่ะ เห็นไหมจ๊ะ เห็นอยู่ดอกเนาะ ตำหน่อไม้ หน่อไม้ตง หน่อไม้ไผ่ตงจ้ะ หวานๆ กรอบๆ ตำวันนี้ทั้งเผ็ด ทั้งเปรี้ยว ทั้งหวาน แซ่บๆ อร่อยแท้ แซ่บหลาย คุณพี่มาชิมนี่นี่ อร่อยเด้อ ขวดละ 69 บาทจ้ะ สั่งซื้อหนึ่งโหลส่งฟรีจ้ะ อร่อยมาก อร่อยมากจ้ะทุกคน หน่อไม้มันแบบมันสดน่ะ หน่อไม้สด ดึงมาจากกอมันเลยเนาะ แม่เจ้า แม่อยู่ไหนวะ ไหว้พระนะ เดี๋ยวย้อนไหว้พระตะวัน ขานั่นไหว้พระแล้วถึงจะกินข้าว ตำส้มหรือตำมะละกอ <laughs> ตำมะละกอก็มีจ้ะ มีตำสองอย่างเลย นี่ ตำมะละกอกับตำหน่อไม้ อาจจะพูดสลับกันเนาะ แต่มีสองตำจ้ะ แต่ฉันน่ะอยากกินตำหน่อไม้วันนี้น่ะ หน่อไม้หักเอาตาฝั่งบ่อเลย ขอทิชชู่หน่อยจ้ะ ขอบคุณครับ มาอยู่บ้านจ้ะ อยู่บ้านนานแล้วจ้ะ อยู่บ้านเอง อยู่บ้านเองนี่ก็ดีจ้ะ ทำกับข้าวกินหลายอย่างได้ แต่ก็ไม่เปลืองดอก หน่อมงหน่อไม้เองก็เก็บจากสวนเอง พริกก็จากเจ้าของเอง มะเขือตงมะเขือเทศอะไรไม่ต้องซื้อ ปลูกเองได้หมด อร่อยแฮะ ยังอร่อย หน่อไม้อ่อนดีแท้ น้ำปลาร้าขวดนี่นะ ถ้าแกซื้อไปตำแล้วไม่อร่อยฉันให้ถีบเลย ไม่มีคำว่าไม่อร่อย มันเป็นน้ำปลาร้าที่หอมมาก ไม่มีความคาวเลย หอม หอมแบบนัวน่ะ เข้มข้น <coughs> ตำหน่อไม้อย่างเดียวเลยจ้ะไม่ได้ใส่อะไรเลย ตำหน่อไม้อย่างเดียวก็อร่อย มานี่มาไหว้พระแล้วเลยนี่ มายายมากินข้าว
ไม่ตำไว้แท้
มานั่งมาเลย
แม่กินแล้ว
มากินตำหน่อไม้
บ่
บอกว่า
ยิ้มแล้วเนาะโหตำหน่อไม้ นึกว่าจะตำหน่อกอ
นี่ตำละกอก็มี
โอ้ตำหน่อกอจัง
ตำสองอย่างเลย
น่าอร่อยเนาะ
มาทั่ว
แม่ไม่หิวกินหมูกระทะอิ่ม
วันนี้คือไหว้พระไวแท้
ไว้เลยเห็นเองแม่ว่าจะยังไม่เสร็จไง
หนู ตำส้มตำเมื่อกี้ นั่งสวดมนต์อยู่ เดี๋ยวยวน
แต่ไม่เป็นไรแม่คือได้แล้วก็ไปเลยไปได้ไปเลย สวดได้อยู่
จะกระหนวกหูหนูไหม
บ่ <laughs> ได้ยินแต่ว่าก็สวดได้อยู่
อร่อยมากทุกคนน้ำปลาร้าสั่งซื้อเลยค่ะ ไม่สั่งซื้อจะเสียใจมากเพราะว่าน้ำปลาร้าอร่อยมากค่ะ ไม่เคยผิดหวัง ใครตำก็อร่อย ขนาดคนตำส้มตำไม่เป็นยังตำอร่อยเลยค่ะ ขวดหนึ่งก็ส่ง นะฮะ ขวดเดียวก็สั่งได้ เอาเหอะ สั่งซื้อทั้งสี่สั่งโหลไปเลยค่ะ คุ้มค่าส่ง1 โหลส่งฟรี มาเสียงใครหมวยนี่ มาทั่ว มาเร็วๆมานั่งนี่มา อ่ะนี่มานั่งเนี่ย อ่ะ ตักเข้ามา นี่กินเปล่าๆก็ได้
ไม่กินเขา
มาถั่ว ยังอร่อยพี่หมวยมาจ้ะ เสียงมาตำโลนาเขาว่าล่ะ
เปิดเห็นพอดี
มา
ยืนดีกว่า
นี่มาฝั่งนี้
ยืนดีกว่า
เอาไงนี่ อร่อย เป็นไง
อืมไว้ ทำเองนี่เนี่ย
ตำเองแล้วเนาะ
แบบ
ใครตำก็อร่อยจ้ะบอกแล้ว แนวหน้าปลาร้าน่าอร่อย
อืม
บอกเลยน้ำปลาร้าขวดเนี่ย รับตาตำก็อร่อย มีสองสูตรสูตรยำอันนี้เอาไปยำขนมจีนเด้อ แม่เจ้า อร่อยจริงๆ
กำลังน้ำลายแตกเลย
ต่อด้วยแตงโม แก้เผ็ด
เข้มข้นแท้
พอดีไหม
อืม พอดีเลย เข้มข้น
ที่บอกเด้อค่ะว่า น้ำปลาร้าเนี่ยใครตำก็อร่อยเด็กน้อยตำยังอร่อยเลย หวานหวานมาก่อนเป็นคนทำกับข้าวไม่เป็นแล้วนี่หวานหวานตำต้มตำนี่วายมือวางอันดับหนึ่งเลยใส่น้ำปลาร้าบองแตน พี่ตั๊กแตนโสดไหมครับโสดครับโบยังไม่ได้แต่งงานกันถือว่าโสดแล้วเนาะ โสดแต่งดจีบค่ะ กินข้าวอร่อย เผ็ดๆเรามากินแตงโมวะวาบนะ
อืม
มีแรงวาบเลย
ขนาดซดน้ำมันยังอร่อยเนาะ
พี่หมวยอร่อย บอกให้นั่งก็ไม่นั่งจักกี่ด่วนไปไหน
นั่งเมื่อบันเดอก
เออ <laughs> ไม่น่าเลย คุณพี่ไม่ชอบตำหน่อไม้เนี่ย คนนึงกินตำส้มละกอคนนึงกินตำหน่อไม้
จอดรถได้เปิดโทรศัพท์เขาตำส้มค่าเดินอย่างไว
<laughs> เดินมาอย่างไว อร่อย ทุกคนสั่งซื้อเลยเด้อจ้ะ69 บาทจ้ะ1 โหลส่งฟรีทั้งสูตรยำสูตรตำคละกันได้นะคะทุกคนใครสนใจ add ไลน์ add ที่ปักหมุดไว้เลยหรือว่า inbox มาได้เลยนะคะ พร้อมส่งสินค้ามีพร้อมส่งนัวมากเข้มข้นมากหอมมากไม่มีเหม็นคาวนะคะบอกเลยน้ำปลาร้าสูตรนี้นะคะหลับตาตำยังอร่อยเลย ยังอร่อยยังแซ่บไม่อร่อยฉันให้ถีบเลย
อืมไม่ได้ถีบดอก
ไม่ได้ถีบดอก
มันอร่อย
มันอร่อยจริงๆนะคะทุกคน มันอร่อยจริงๆ ไม่ใช่จานน้อยๆนะนี่นะ
อืม อ๋อ
อร่อยเนาะ กินให้หมดเลยพี่ไหม
ใช่เลย
นะเหลือแต่อันนี่แหละเคี่ยหน่อไม้กินหมดแล้วนี่ แม่เจ้า
ไม่ต้องหาอะไรเลยเนาะ เร็วเวลาเลย
แล้วเวลา ใส่หน่อไม้แล้วก็แล้วแหละ แซ่บๆลองดูเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปตำยังไงก็อร่อยค่ะ รับประกัน ไม่ได้ว่าอย่างนั้นอย่างงี้ดอก Facebook ทุกคนที่เข้ามาน่ะขอบคุณนะจ้านั่งแล้วยาวพี่หมวยว่านะมีคนเซล สวยไม่ส่างขอบคุณจ้า พี่หมวยทำออเดอร์ปลาร้าค่ะเลยไม่มีเวลาเลยนั่งทั้งวันเลย นิ้วนี่ไม่ว่างเลยค่ะชี้นิ้ว
ใครเชียว
พึ่งหลวงจะมีใคร
คิดถึงน้องพึ่งอ่ะ
ทานด้วยได้ไหมครับพี่ได้เลยจ้ะ
คิดถึงนะพฤหัสตัดดี
มีแต่พฤหัสบดีไม่ใช่เหรอ ปลอตาลทรายสวัสดีจ้ากินตำหน่อไม้จ้าพี่ตาลทราย <laughs> อย่าสั่งขวดเดียวค่ะเตือนไว้เลยน่ะเห็นไหมลูกค้าประจำเขาบอก นุจรีอุไรล้ำนี่สั่งทีเป็นโหลเป็นลัง บอกแล้ว
ขี้มูกลาขี้ตาโป่งเลยเดี๋ยวเนี่ย
ขี้มูกลาขี้ตาป่งกินไปเถอะ
กินดาลองนะ ไม่อร่อย
สวัสดีค่ะพี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยจ้ะคุณขวัญ
แบดมด
แบดเมิร์ดนี่ <laughs> คุณแสงดาวสวัสดีจ้านาอร่อยอร่อยจริงๆจ้ะ อร่อยมากจ้ะ แม่บอกว่าจะได้กินข้าวเลี้ยวอะล่ะ
อืม
รีบสวดมนต์เสร็จสวดมนต์เสร็จเมื่อกี้นี่ เอาล่ะทุกคนลาไปก่อนเด้อสั่งซื้อกันมาเยอะๆเดี๋ยวฉันจะไปตอบไลน์แอดกะ inbox ที่ทุกคนสั่งมาเด้อจ้ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายกดให้หน่อยจ้ะ บ๊ายบาย
โอ้ยต้องหลังใส่ที่
เสร็จสิ้น กดไม่ถูก
อืม
<laughs> กดข้างบนไหม กดมันถูกไหม